สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bas Channel B นะครับผมกับเกม Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเจ็ดจุดยี่สิบจุดยี่สิบ กันอีกเช่นเคยครับผมกับเกมในการเอาชีวิตรอดใน Minecraft อี พี ที่ ห้า <laughs> นะครับผมวันนี้นะเราก็จะไม่ตัดต่อคลิปเหมือนเดิมนะฮะเราจะพาไปชมในส่วนของการเอาชีวิตรอดนะฮะ คือหลังจากที่ อี พี สี่ ผ่านไป อี พี สี่ ที่จำไม่ผิดนะฮะ อี พี สี่ นี่ผมดูข้างๆนะคือโทรศัพท์ผมเปิดอีกเครื่องหนึ่งนะคือ อี พี สี่ เรา สร้างบ้านจาก อี พี ซี ใช่ไหมผลที่ได้เราได้รื้อบ้าน อี พี ซี ทั้งหลังเลย <laughs> นะฮะแล้วก็มาสร้าง อี พี เราก็มาสร้างบ้านด้วยตัวเองนะครับซึ่งตอนนี้ผมเพิ่งมารู้ นะครับเดี๋ยวผมจะพาดูว่าทำไมหมู่บ้านที่ผมตั้งแต่อยู่มาสาม อี พี ทำไมถึงไม่มี อี พี ซี โผล่สักตัว ผลปรากฏว่านะฮะผมเปิด hard ยังไงมันก็ต้องมีซอมบี้ใช่ไหมมันก็ต้องมีอะไรอย่างงี้ใช่ปะล่ะแต่ผลที่ได้คือ ชาวบ้านหายหมดแล้ว <laughs> ไม่เชื่อคุณดูอยู่ผมจะให้ดูทีละบ้านเลยนะนี่เห็นไหมบ้านนี้ชาวบ้านก็หายไป ส่วนบ้านนี้ ชาวบ้านก็ไม่อยู่ประตูโดนพัง และด้านบนเนี่ยคุณดูดิคือ ประตูอ่ะมันไม่มีแล้วอ่ะไม่มีประตูหน้าแล้วอ่ะคือชาวบ้านโดนฆ่าหมดแล้วอ่ะ <laughs> คือทำไงได้นอกจากจะต้องฟื้นฟูหมู่บ้านเนี้ยให้มันมีชาวบ้านมากขึ้นนะครับในการชีวิตรอดผมไม่แน่ใจว่ามันจะมี drop มาให้ไหมแต่ว่า ต้องลองดูอ่ะเพราะว่านี่เนี่ยยังมีบ้านอะไรเงี้ยยังไม่โดนเลือกแต่ว่าผมไม่เจอชาวบ้านแล้วแหละเพราะว่า ผมมามุ่งแต่เอาชีวิตรอดด้วยตัวเองใช่ไหมมันก็เลยไม่ได้ดูหมู่บ้านนะฮะก็ขึ้นขึ้นชื่อว่าเอาชีวิตรอดแหละแต่ว่าเราไม่ได้ดูเลยว่ามันจะมีชาวบ้านโผล่ไหมคือเราจะมาแลกของอะไรแต่เราไม่มีของมาแลกแล้วอะ คือชาวบ้านไม่มีแล้วอะตอนเนี้ย <laughs> นะฮะมีแต่เตียงโล่งๆแล้วก็ที่เนี่ยเรายังไม่ได้ลือยังไม่ได้ดูไปปล้นของชาวบ้านเลยนะคือชาวบ้านก็อยู่เฉยๆของเขานั่นแหละพูดง่ายๆนะครับ จริงๆเราปล้นแล้วลืมไปนะฮะเห็นไหมโรงม้าไม่มีม้าสักตัวนะคือที่นี่ว่างเปล่าแล้วนะฮะคือไม่มีแม้แต่ชาวบ้านจะเอามาอาศัยอยู่เลยเพราะฉะนั้นเราก็จะเอาที่เนี่ยเป็นบ้านไปเลยแล้วกันนะครับเพราะว่า เราคงไม่อยากพัฒนาหมู่บ้านแหละเราจะทำเอาชีวิตรอดแล้วก็ต้องมีบ้านของตัวเองเดียใช่ปะล่ะนะฮะโอเคเราต้องเริ่มต้นทางแล้วเดี๋ยวเราจะไป หาของต่อซึ่งถ้าจำไม่ผิดใน อี พี ที่แล้วเราได้สร้างบ้านต่อใช่ไหมแล้วก็ หลังจากนั้นอะหลังไมค์ผมก็เริ่มไปหาหินจากถ้ำจากพื้นดินจากส่วนต่างๆอะไรพวกเนี้ยซึ่งผลปรากฏว่าเราก็ได้บ้านอย่างเงี้ยสมบูรณ์แล้วแต่ว่าเราจะทำชั้นสองต่อซึ่งชั้นสองที่ว่าเนี้ยเราจะต้องทำในประมาณสองสาม อี พี หน้าเพราะว่าหลังไมค์คงก็จะไม่ได้ทำเพราะว่าผมก็ทำงานเนาะมันก็เลยไม่ค่อยมีเวลานะครับ โอเคนะฮะ ผมขอพูดเรื่องเกี่ยวกับที่เกิดขึ้นแล้วกันนะครับผมที่ผมหายไปไม่ได้หายไปไหนนะฮะเพียงแต่ว่าผมทำงานแล้วตอนนั้นเป็นช่วงแรกๆที่ยังไม่มีตังค์ออกจากเออไม่ยังไม่ได้ยังไม่ได้ตังค์จากบริษัทใช่ไหมแล้วบางทีผมไม่ได้เติมเน็ตเนี่ย เน็ตสามสิบวันมันหมดประมาณยี่สิบเอ็ดเดือนที่แล้วมันก็เลยยาวนะฮะที่มีคลิปลงได้วันที่ยี่สิบสามเพราะว่ามีเน็ตลงนะครับ มันก็เลย คิดว่าโอเคนะฮะ ยี่สิบสามหรือยี่สิบสอง ถ้าจำไม่ผิด ยี่สิบสามนั่นแหละ เพราะว่า ให้ดูจากวันเวลา เก้า วันผ่านมา เก้า ก็ ประมาณนั้นแหละ ประมาณ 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 ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด นี่แหละ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นี่แหละ ประมาณนั้น คือหลังจากนั้นไม่มีเน็ตแล้วนะ มันก็คือปาฏิหาริย์แล้วก็มีเน็ตใช้ก็โอเคนะครับ ก็เลยไม่มีเน็ตหลังจากนั้น นะฮะ โอเค เดี๋ยวพูดมาแล้ว เดี๋ยวเราจะไป ทำบ้านต่อ ซึ่งตอนนี้เรามีทรัพยากรเท่าไหร่ ขอเช็คก่อนนะ ตอนนี้เรามีทรัพยากรที่ น้อยนิดนะฮะ เราไปหาหินเพิ่มนะ เพื่อมันจะทำเป็นบันได บันไดง่ายนะ บันไดง่ายแค่สองดอกนะครับ เรามีที่ตัดหิน ซึ่งตัดหินในเวอร์ชันนี้เราจะกดค้างไม่ได้ นะฮะ ที่เราจะทำได้คือเราทำเนี้ย แต่ก่อนอื่นเราต้องดูก่อนนะว่าเราจะทำอะไรนะฮะ อู้อาหารเรายังย่างปะวะ ย่างอยู่มั้ง เตานี้นะ ไม่ใช่ไม่ใช่ เออ เตานี้ อันนี้ตกปลามานะ ถ้าจะถ้าใครจำได้นะ ใน อี พี ที่แล้วผม ตกปลาไว้แล้วก็ แล้วก็ได้ย่างปลาไว้ลืมเลยนะฮะ กินก่อน นี่มันหลอดอาหารผมเหลือน้อย มันก็เลย หิวง่ายนะฮะ ไมคราฟซะเนาะ ง่ายๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะดูก่อนว่าเราจะทำชั้นสองไหม ชั้นสองผมว่า น่าจะเก็บไว้ก่อน เพราะว่าชั้นสองมันน่าจะยังไม่ค่อย มีอะไรมากมาย เดี๋ยวผมขอเก็บของก่อน เพราะว่าผมจะย้ายกล่องตรงนี้ไปแล้ว รู้สึกว่าตั้งแต่ผมไม่ตั้งแต่ผมสร้างบ้านมาเนี่ย ผมลืมย้ายของมาในบ้าน แล้วก็ไม่ได้จัดของภายในบ้านนะครับ มันก็เลยคิดว่า มันยังไม่ได้ทำอะไร ก็ต้องรอต่อไป นะครับ คง อี พี หน้าคงจะได้ทำบ้านแบบจริงๆจัง คงไม่เอาบ้าน เอ บี ซี แล้วแหละ คืออยู่บ้าน เอ บี ซี แล้ว เอ บี ซี หายสาบสูญไปเลยเนี่ย คือ มันก็หน่วงๆหน่อยนะ ง่ายๆนะครับ ขอเก็บของแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะเอาขวานไปด้วยดีกว่า เผื่อเราต้องใช้ด้วย นะครับ อ่าฮะ เราได้ขวานไปแล้ว เราก็จะย้ายกล่องตรงนี้ออกไปนะฮะ ซึ่งเราจะย้ายกล่องไปอยู่ฝั่งนู้นทั้งหมดก่อน แล้วค่อยทำห้องกั้นแทนนะฮะ ห้องกั้นเราจะเป็นห้องหินนะฮะ อี พี หน้าจะได้เจอแน่ๆนะฮะ ห้องหิน ห้องกั้นหินที่มันจะห้องระหว่างกลางนี่ก็จะมีห้องต่างๆ ห้องนอน ห้องนอน ห้องน้ำ แล้วก็ห้องน้ำไม่ครับมีปะวะ <laughs> ไม่น่ามีแล้วมั้ง มันก็จะมีแต่พวกแบบ เอ่อ เตาพวกโรงอาหารห้องครัวอย่างเงี้ย เออ ซะส่วนใหญ่นะครับ โอเค รู้สึกแหลกๆก็แหละ เพราะว่าผมชาร์จแบตด้วยนะครับ ชาร์จแบตมันก็เลยเป็นอย่างนี้แหละนะฮะ แต่ใครดูตอนนี้นะครับ พอแหลกแล้วมันหายแหลกเลยเนาะ นะ เดี๋ยวเราจะย้ายของจากนี้ไปก่อนนะฮะ เราจะต้องรื้อของทีละส่วนเพื่อที่จะได้เก็บของแล้วก็ ย้าย เผื่อบางทีของเราย้ายบ้านเงี้ย เราก็ต้องมีของใช้ใช่ป่ะล่ะ มันก็เลยแบบ ยุ่งยากสักนิดหนึ่งนะฮะ โอเค กล่องนี้ไว้ด้านบนดีกว่านะฮะ อืม สวย เดี๋ยวเราจะเก็บของพวกที่ไม่จำเป็นออกไปก่อนนะฮะ พวกอาวุธที่เราทุบมาจากกล่องเนี่ย เดี๋ยวเราต้องใช้ให้หมด นะฮะ อุปกรณ์เนี่ยส่วนมากมันตกมาจากการตกปลาแล้วก็การหาของทั่วไป ถังเนี่ยที่ผมตกถังลาวามาพวกผมจะทำเป็นประตู Ender เป็นประตู Nether นะครับ มันก็เลยต้องใช้ถังเนี่ยเพื่อจะสร้าง แต่ว่าจริงๆเจอประตูแหละ แต่ว่าผมขี้เกียจจะไปหาประตู เพราะประตูมันอยู่ไกลเหลือเกินนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะรื้อตรงนี้ออกนะฮะ ไป ไอทีมบ้าง เดี๋ยวตรงนี้เสร็จแล้วก็นี่เลยนะฮะ ของหมดปะวะ ไม่หมดปะ มีแต่ของที่เป็นพวก scrap โอเค เดี๋ยวเราจะย้าย เอาของพวกนี้กล่องมานี่ กล่องมานี่ แล้วก็วางตรงนี้ซ้อนไปเลยนะฮะ ซ้อนไม่ได้ดิ เอ้ย อยู่นี่แหละ โอเค ไม่เป็นไรนะฮะ เดี๋ยวเราจะค่อยว่ากันทีหลังนะฮะ เดี๋ยวตอนนี้ขอย้ายของแป๊บหนึ่งนะฮะ ก็คงจะต้อง skip ตรงนี้ไปนะฮะ ก็ skip เลยแล้วกันนะครับผม โอเคนะครับผมก็ตอนนี้เราได้ย้ายของแล้วในกล่องนั้น เดี๋ยวค่อยมาย้ายของตรงนี้สุดท้าย อันนี้เก็บไปก่อนเพราะว่านี่น่าจะเยอะ น่าจะอีกคลิปยาวเดี๋ยวผมคือผมแค่มาบอกเฉยๆว่าผมก็กลับมาทำคลิปเหมือนเดิมไปแหละนะ โอเค ลืมไปเรามีบันเออประตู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  ประตูเราลืมได้ไงเนาะประตูเหล็กนะฮะ เราใช้ประตูเหล็กดีกว่านะฮะ มันจะง่ายกว่าเยอะ นะครับ ประตูเหล็ก ไม่น่าเหมาะ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน ตอนนี้เราเดี๋ยวผมหาประตูดีกว่าประตูธรรมดาธรรมดาที่เป็นประตูแบบบ้านๆนี่แหละนะฮะ ไม่มีหรอวะ สงสัยต้องทำเองใช่ไหมเนี่ย ยับ ต้องทำเองเว้ยนะฮะ อืม วิธีง่ายๆ สองอย่าง อือฮึ วางอย่างนี้ ไม่ใช่ จะบอกท่านผู้ชมยังไงแล้วกูวางผิดเนี่ย อ่ะ วางอย่างนี้ ได้แล้ว อืม ง่ายๆ โอเค เรามีประตูและประตูไม้นี่คงอยู่ไม่ได้นะ เพราะว่าซอมบี้มันชอบบุกกันนะครับ โอ้ ว้าว ลืมไปแล้วว่าเราต้องติดไฟนะฮะ ลืมทุกอย่างเลยตอนนี้ คือต้องติดไฟนะเนี่ย อ่าฮะ ติดไฟ ติดไฟอยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหน ไฟ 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 โอ้ เจอแล้ว โอเค ติดไฟตรงในห้องนี้ไปก่อนนะฮะ นี่ ทำกำแพงบนนี้ แล้วก็ เอ้า วางผิด นี่ เออ ดีแหละ โอเค วางตรงนี้หนึ่ง แล้วก็วางตรงนี้อีกหนึ่ง มันจะได้อยู่ตรงกลางเนาะ แล้วก็วางตรงนี้หนึ่ง แล้วก็วางตรงนี้อีกหนึ่ง แล้วก็วางตรงหัวมุมนี้หนึ่ง หัวมุมนี้ก็เหมือนกัน แล้วก็วางตรงหัวเสาตรงนี้สองต้นเลย เพราะว่ามันเป็นแบบมุมเหลี่ยมเนาะ ก็โอเคนะครับ สว่างจ้านะฮะ เดี๋ยวผมไปวางท็อตข้างนอก เพื่อป้องกันซอมบี้เข้ามาใกล้บ้านแล้วผมนอนไม่ได้นะฮะ มันจะได้ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เดี๋ยวผมวางท็อปไปก่อน เพราะว่าไว้ชั่วคราว เผื่อจะต้องทำหลังคาแล้วก็ทำชั้นสองด้วย มันก็ต้องสร้างอะเนาะ เพราะว่าบางทีเรามีของเยอะๆ เราไป สมมุติเราไปฆ่ามังกรนี่ เราไม่มีของเก็บมา แล้วไม่มีกล่องเก็บเนี่ย <laughs> มันจะดูแบบรกรุงรังนะบ้านเราอะ มันก็เลยแบบ เออ ต้องมีของเก็บของบ้างอะไรอย่างงี้นะฮะ มันก็จะได้แบบโอเคสบายใจนะฮะ อะไรเงี้ย <laughs> นะครับ คือเอาชีวิตรอดของผมเนี่ยมันจะเป็นแบบชิลๆนะฮะ คือถามว่าชิลแบบไหนก็ชิลสุดๆนี่แหละตอนเนี้ยนะฮะ คือแบบ เออ โอ้โอ้กูรู้ กูรู้ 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 ขอปะทอขอปะทอแป๊บนึง ขอปะทอแป๊บนึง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  เออ เออ กูรู้ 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 ใครตีกูวะ หึ หึ อ๋อ หวัดดี หวัดดีสะ เอ๊ะ เอ๊ะ เฮ้ย อย่าฆ่ากู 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 เออ ดี โดนฆ่าซะบ้าง <laughs> เดี๋ยวเข้าบ้านก่อน โอ้โห มาแบบไม่ทำประตูเลยเนาะ นะฮะ ข้อเสียของการโดน spider ฆ่านี่คือแบบจะตายอนาถมากเลยนะ คือไม่เคยโดน spider ฆ่ามาก่อนอ่ะ อืม ไม่รู้เหมือนกันว่าเคยโดนฆ่ามาก่อนไหม แต่ว่าช่างเถอะนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะเข้านอนก่อนนะฮะ โอเคนะครับ วันนี้ก็คงจะพามาชม พามารู้ แล้วก็พามาเอาชีวิตรอดกันได้เพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ก็คงต้องขอลากันไปก่อน พบกันใหม่เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ โอ้ yeah.